สวัสดีครับ ผมแชมป์ไอที วันนี้เรามารีวิวตัวหุ่นยนต์ล้างแผง ระบบโซลาร์ฟาร์ม ล้างแผงที่มีการติดตั้งแผงองศาเอียง ขณะนี้แผงหลังคาเราอยู่ที่มุม 20 องศา ถ้าเป็นแปลงปกติก็คงจะไหลตกแผงไปละ